ดีครับ และตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับผมออโตในคลิปคลิปนี้ตามคำสัญญาครับ ว่าจะเป็นข้อมูลเนื้อหาที่มันต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วผมได้ปูพื้นฐานทุกๆอย่างให้กับเพื่อนๆหมดแล้วว่าควรเปิดตัวไหนบ้างปั้นตัวละครยังไง เทคนิคไอเดีย ในการที่เรานั้นจะเล่นเกมนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพต้องทำอย่างไรบ้าง ผมรีวิวไว้ทั้งหมดในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับเกม Journey Renewed แต่ว่าในคลิปคลิปนี้ผมจะเจาะลึกแบบลงรายละเอียดให้เลย แล้วก็เป็นเทคนิคที่ทำให้เพื่อนๆนั้น สามารถเอาไปเล่นในโหมด PVP ได้ และสามารถเอาไปเล่นในโหมด PVE พวกด่านยากๆได้ด้วย ปัจจุบันผมไต่ rank มาถึงระดับ top ๆของเซิร์ฟแล้วครับ ไอเดียเนี้ยคิดว่ามีประโยชน์ต่อทุกๆคนแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคกัน เดี๋ยวผมจะเล่นให้เพื่อนๆดูกับการเจอคนที่ rank ใกล้เคียงกันกับผมนะครับ คือไอเดียอย่างแรกเลยเราต้องจัดทีมให้ชนะทางฝ่ายตรงข้ามก่อน มันจะมีเรื่องสีการจัดทีมอยู่ใช่ไหม และทีเนี้ยการที่เราเล่น turn-based นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด PVE หรือโหมด PVP การเรียง speed นั้นสำคัญมากๆ ผมยกตัวอย่างให้ดูฝ่ายตรงข้ามอ่ะเขาเร็วกว่าผม เร็วกว่าก็เลยเปิดก่อนครับ เปิดก่อนได้ปูด ดูดิเขา buff เรียบร้อยแล้ว เขาอัด damage หมู่ใส่ผมแล้ว โอ้โห แล้วแบบซัดผมจัดหนักจัดเต็มมากๆ คือถ้าเกิดสมมติว่าผมมาเลเวลน้อยๆ หรือผมยังปั้นตัวยังไม่ตึงนะ ผมอะตุยทั้งทีมได้เลยนะครับ แต่เนี้ยที่ให้ดูก็คือว่าผมอะยังรอดอยู่ <laughs> เลือดลดต่ำกว่าครึ่งหมดเลยครับ ซึ่งไอเรื่อง speed เนี่ยก็จะสำคัญมากๆในโหมด PVP ทีนี้นะครับ speed เนี่ยมันจะสำคัญในเรื่องของการเรียง combo ด้วย ตัวละครประเภท support ควรออกก่อนตัวต้นๆในทีมของเราครับ อย่างเช่นของผมแม่นางฉาง แม่นางฉางเป็นตัวละคร buff เอ ที เค ก็ควรที่ได้ turn ก่อนตัวแรกๆนะครับ buff เอ ที เค ไป ทีนี้ผมมีตัวละครลด def นะครับ ผมก็ทำการลด def ลดป้องกันไป ฝ่ายตรงข้ามตัวบางแล้ว พอตัวบางเนี่ยผมให้ตัว damage ออก turn ต่อครับ แล้วสับไปโชะหายเลยตายเลยครับ แล้วผมมี turn หนึ่งที่เป็นตัว DPS นะครับ ก็คือตัวของลิงดำของผม ก็ได้ turn ไปโชะนะครับ ทุบแตกไปเหมือนกัน นี่แหละคือไอเดียวิธีการที่เรานั้นจะเล่นเกม turn-based ให้เต็มประสิทธิภาพนะครับ และยิ่งการเจอ PVP อ่ะฝ่ายตรงข้ามมา speed จะเร็วแบบเร็วมาก ยิ่ง rank สูงอ่ะโอ้โห เปิดมานี่คือเอาเราหายทั้งทีมได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆน่ะลองเช็คเทคนิคนี้ดูว่าในทีมของเรา speed มันเรียงกันดีแล้วหรือยัง บางคน speed ตัว sup ต่ำกว่าตัว damage สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัว damage ออก turn ก่อนพอออก turn ก่อนนะครับ มันก็ใช้ buff ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพไง ก็เลยแนะนำว่าให้พวกตัว buff หรือตัว debuff นะครับ ต้องได้ turn ก่อน ส่วนพวกตัว heal หรือตัวโล่เนี่ย แล้วแต่จังหวะแล้วแต่สถานการณ์ จะปั้นถึกไปเลยก็ได้ หรือบางตัวที่ที่แบบสามารถที่จะเข้า turn ไวได้ก็จะเล่นแบบ way นั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่หลักๆเนี่ยตัว buff ควรออกก่อนตัว damage อ่ะเนี่ยแล้วผมสามารถที่จะชนะให้เพื่อนๆดูนะครับใน PVP ก็คือตอนนี้ผมขึ้นเป็น rank อันดับหนึ่งของเซิร์ฟแล้วนะครับนี่เห็นปะออโตอยู่ด้านบนเลย ก็เกิดจากการที่ผมเนี่ยลอง test ดูหลายๆ แบบหลายๆ combo เดี๋ยวทีนี้ผมจะมาแชร์เรื่องการยืนตำแหน่งแต่ละตำแหน่งแล้วก็เรื่องการบิวตัวละครคร่าวๆกัน เวลาเพื่อนๆจะเล่นโหมด PVP แล้วก็จะดูว่าทีมของเราอ่ะมันโอเคแล้วหรือยังนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาเช็คในตรงป้องกันด้วยนะ ตรงป้องกันเนี่ยจะเป็นทีมยืนที่จะให้คนอื่นอ่ะมาตบใส่เรานะครับ ปัจจุบันผมมีค่าพลังอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ถูกไหมถูกแหละหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนอ่ะถูกแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูตั้งแต่ระดับต้นๆเลยนะครับเรื่องการจัดทีมก็คือผมจะให้เลือกจากตัวละครประเภท heal ก่อนเนี่ย heal เนี่ยให้คุณดูที่ด้านหลังสุดนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกเห็นไหมว่าตัว heal แต่ละตัว เราสามารถที่จะจับมายืนตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ผมจะแนะนำว่าให้ยืนตรงแถวหน้า และเอาไว้ตรงริมสุดเลยก็ได้ หรือจะเอาไว้ตรงกลางก็ได้เหมือนกันอ่ะอย่างผมเนี่ยผมเลือกตัว heal ก็คือเลือกองค์หญิงนกยุงนะครับมาไว้ตรงนี้ และทีเนี้ยตัวละครถัดไปที่ผมจะเลือกใช้ ผมจะเลือกเป็นตัวแทงครับจากที่ผมลอง test มาไอตัวนี้โคตรโหดเลยปีศาจหมีดำเห็นตัวน้อยๆแบบนี้นะโหแต่ความสามารถนี่ไม่น้อยนะครับ กลายเป็นว่าแบบเก่งกว่าตัว <laughs> แรบางตัวอีกอะ่ะ อันเนี้ยเชียร์เลยว่าให้ปั้นมาเล่นครับ จากที่ผมได้ทดลอง แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ที่เราจะหยิบให้มายืนตัวที่สามเนี่ย จะแนะนำว่าจะเป็นตัว damage ที่สามารถยืนแทงได้ หรือว่าจะเป็นตัว damage ที่ตัวหนาๆหน่อย เอามายืนตรงนี้ก็จะยืนสบาย คือตัว damage อะเราจะยืนสามตัว แต่ว่าทีนี้มันจะมีอีกเทคนิคนึงก็คือถ้า damage ไอ้สองตัวของเราอะมันแรงมากๆ เราแบบผ่านช่วงกลางเกมมาละ ก็คือบิวมาแบบแรงๆแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งนี้เป็นตัว debuff เอามาลด def แล้วก็อัด damage ใส่มอนได้ การที่เราจะเล่นตัว DPS สามตัวคือ damage เรายังไม่เยอะนะ เรายัง damage ยังปิดมอนไม่พอไม่ทันนะครับ ก็คือคุณต้องเล่นตัว damage สามตัวไปก่อน แต่ว่าทีเนี้ยไอ้บิวที่ผมเล่นเนี่ยมันจะแอบมีข้อเสียก็คือว่าไอ้ตัว debuff ตัวลด def ตัวเนี้ยครับที่ผมเนี่ยเอามายืนในตำแหน่งที่สามเนี่ยตัวมันบางมากๆ ผมเลยต้องเลือกบิวอ่ะให้แบบตัวถึกๆมี เอช พี แล้วก็มี def ติดมานะครับไม่งั้นตัวละครจะตายก่อน ถ้าเกิดตายก่อนแล้วก็แพ้ฝ่ายตรงข้ามนะก็เลยให้เพื่อนๆเนี่ยดูตามสถานการณ์ แล้วตัว damage อ่ะเราก็จะเรียงไว้ด้านหลังเลยนะครับเนี่ยตัว damage อ่ะเช่นผมเอาลิงดำเรียงมาแล้วก็เอาตัวของปีศาจขาวนะครับเรียงมาอันนี้จะเป็นตัวสองตัว damage ของผมที่แรงที่สุดใน ไอ ดี แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครจะเป็นตัวแจกฟรีนะครับ ก็คือแม่นางฉาง แม่นางฉางจะเป็นตัว buff เอ ที เค เขาจะ buff แถวหลัง ตัวละครที่ได้รับ buff ไปอ่ะก็จะทำ damage ได้แรงขึ้น แล้วก็เราจะเรียง speed ให้ตัว buff ออกก่อนตัว debuff ตาม แล้วก็จะตามด้วยตัว damage นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดคุณจะเล่นสอง DPS คุณต้องแรงพอนะ ต้องแรงแบบต้องแรงมากสามารถที่จะปิดฝ่ายตรงข้าม burst ตายได้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่แรงพอแนะนำว่าเล่นเป็นสาม DPS ดีกว่า หรือเอาตัว DPS สายยืนมานะครับทีนี้ให้ดูก็คือเราต้องมาเช็คที่ status ตัวละครด้วยครับ เรื่องการเรียง speed อ่ะอย่างเช่นเนี่ยแม่นางฉางใช่ไหมแม่นางฉางเนี่ยผมทำ speed ไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบจริงๆยังน้อยนะ ถ้าใน PVP อ่ะลองสังเกตว่าผมหนึ่งร้อยหกสิบอ่ะผมยังโดนฝ่ายตรงข้ามเปิดก่อนเลย แต่ว่าเอาหลักๆก็คือปั้นให้เร็วที่สุดในทีมนะครับหรือ top top เนี่ยตัวละครตัวนี้สามารถที่ buff เอ ที เค ได้ก็ควรที่จะออก turn ก่อน แล้วตัวละครถัดมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ดี พี เอส หรือว่าจะเป็นตัวแท้งหรือว่าจะเป็นตัวประเภทแบบ support หรือยังไงก็ตามเนาะที่ที่ที่มีความสามารถในการแบบแปะ debuff หรือว่าการ buff เพื่อนนะครับก็จะเร็วตามมา อย่างเช่นผมเนี่ยมีตัวแปะ debuff ลด def ใช่ไหมครับลดค่าพลังป้องกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใส่มอน ผมก็จะให้ตัวละครตัวนี้ความเร็วรองลงมา แล้วพอผม set up ตัว support เสร็จแล้วตัว damage ผมจะออก turn ต่อครับอย่างเช่นตัว damage หนักๆของผมเลยคือปีศาจขาวตัวนี้ ที่แบบฟาดแรงมาก แล้วก็ผมจะมีตัว damage เดี่ยวหนักๆนะครับ ก็คือตัวอย่างลิงดำลิงดำเนี่ยก็จะออก turn ตามไปจากการที่ฝ่ายตรงข้ามโดน debuff ไปแล้ว แล้วก็เราได้ buff เอ ที เค มาแล้ว แล้วค่อยตามด้วย turn ตัว heal หรือว่าตัวโล่หรือว่าตัว save ทีมเนี่ยจะเอา speed ไว้ท้ายๆก็ได้ครับ แล้วก็พวกตัวละครสาย debuff อ่ะคุณต้องปั้นไอ้ค่าตีโดนด้วยนะ คุณคุณต้องปั้นเหมือนกับว่าให้คุณแปะ debuff ติดด้วยนะครับ อย่างผมผมก็ปั้นขึ้นแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ปั้นเยอะๆไปเลย ส่วนตัวละครพวกแท้งพวกอะไรเงี้ยก็จะแนะนำเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยดีมากครับ น้องน้องวัวเนี่ยน้องวัวปีศาจวัว ตัวนี้คือเขามีกาง barrier ให้กับทีม แล้วก็เขาจะมี heal แบบหน่อยๆหน่อยๆด้วย ก็เลยผมจะแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่มีตัวละครประมาณนี้สามารถจัดทีมแบบผมได้ แต่ผมย้ำประโยคเดิมว่าถ้าเกิดคุณจะเล่นสอง ดี พี เอส damage คุณต้องแรงพอ ถ้าเกิด damage คุณไม่แรงพอคุณต้องใส่เป็นสาม ดี พี เอส นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับทีมที่ผมเจอที่เขา burst มาป้าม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  burst สามตัวแล้วทีมหายทั้งทีมเลยเป็นตามสถานการณ์นะ ทีนี้เดี๋ยวลองยกตัวอย่างเป็นแบบหลายๆทีมหลายๆไอเดียไหม เดี๋ยวไปดูไอเดียทีมสายฟรีกันบ้างสำหรับเพื่อนๆที่มีตัวละครไม่เยอะนะครับ ในเกมนี้ก็มีตัวฟรีให้เราเลือกเล่นอยู่ อย่างเช่นตัว heal อ่ะเพื่อนๆก็เลือกดูว่าเรามีตัวละครไหนบ้าง อย่างที่เขานิยมนิยมกันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งผมก็จะเลือกเป็นตัวละครแท้งซึ่งแท้งเนี่ยผมแนะนำเลยว่าปั้นไอตัวน้อยปีศาจหมีดำไปเลย เอาแล้วผมเผลอไปเรียกเป็นปีศาจวัว <laughs> เรียกผิดปะหมีดำเลยเนาะ <laughs> อ่าแล้วก็ตัวตัวแจกฟรีตัวหนึ่งนะครับซุนหงอคงหงอคงเก่งมากหงอคงเนี่ยตำแหน่งเขาจะอิสระนะจะวางไว้ตรงไหนก็ได้ คุณจะวางไว้ด้านหลัง หรือจะวางไว้ไอ้ตรงตำแหน่งที่สามแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ แล้วถัดไปเนี่ยก็จะตามด้วยตัวละคร ดี พี เอส หรือตัว damage ของเราอีกสองตัว อันนี้มันจะเป็นสาม ดี พี เอส นะ ก็คือเป็นแบบ basic พื้นฐานครับ อย่างผมผมใส่ลิงดำเข้ามา แล้วก็อีกหนึ่งตัวละคร ถ้าเกิดใครที่แบบไม่มีตัว damage หนักๆอย่างปีศาจขาว ก็อาจจะใช้เป็นตัวละครแบบระดับทั่วๆไปก่อนก็ได้นะครับ ในการที่คุณนั้นจะผ่านคอนเทนต์ PVE หรือว่าผ่านบอสทั่วๆไป หรือว่าการไต่ PVP ในระดับต้นๆเนาะอ่ะหรือตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเลยก็จะมีปีศาจแมงมุมนะครับ ตัวนี้ผมก็เชียร์ว่าถ้าเกิดปั้นมาเล่นก็โหดเหมือนกัน แล้วก็พอเรามีตำแหน่ง ดี พี เอส เนี่ยครบสามแล้วใช่ไหมครบสามอีกหนึ่งตัวละครก็จะเป็นตัว buff ครับ ซึ่งตัว buff จะมีตัวแจกฟรีอยู่นั่นคือแม่นางฉาง แม่นางฉางสามารถที่ buff เอ ที เค ได้ เขาจะ buff ให้กับตัวแถวหลังนะ เนี่ยซึ่งตัวอย่างเอ่อลิงดำนะครับ กับตัว ปีศาจแมงมุมก็จะได้ buff เอ ที เค ไปก็จะทำ damage ได้รุนแรงนั่นเองอ่านี่คือเรื่องการจัดทีมแล้วเพื่อนๆต้องไปเรียง speed ด้วยตัว sup ต้องออกก่อนครับอ่าเดี๋ยวเราเอาเทคนิคที่เรามีอ่ะมาปรับใช้กับโหมด PVE กันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นการตีมอนหรือการตีบอสเนาะซึ่ง PVE จริงๆมันจะยืดหยุ่นมากๆไอ้ตำแหน่งที่สามอ่ะถ้าเพื่อนๆยืนไม่ไหวตุยเย่ก็สามารถเอาแท้งอีกตัวหนึ่งใส่เพิ่มขึ้นมาได้หรือจะใส่ heal อีกตัวหนึ่งเพื่อมาช่วยยืนก็ได้เหมือนกันนะครับวิธีการเล่นเนี่ยก็คือผม buff เอ ที เค ไปก่อนนะครับแล้วก็แปะ debuff ลด def อ่ะมอนโดนลด def เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สับ damage ใส่เลยสวบสวบสวบโอ้โหดูนี่ขนาดแบบ มอนแบบ rank สูงๆแบบว่าไอ้นี่นะค่าพลังสูงๆนะกูดูโดนไปเกือบครึ่งหลอดแล้วนะครับโอ้โห คือผม set up แบบแรงมากไอ้นี่มันยังดีที่แบบบอสตัวเนี้ยมันยังมี phase เรียกลูกน้องออกมาเราเลยต้องมาเคลียร์ลูกน้องก่อนครับอ่ะแล้วผมก็ให้ลิงดำเนี่ย ทำการแบบเคลียร์ลูกน้องไปเลยอ่ะแล้วก็ทำการ buff โล่ buff barrier ครับผมเกมนี้ระบบ auto ผมชื่นชมเลยว่าดีดีครับเพราะว่ามันจะมีการ set up ก่อนถ้าเกิดว่าเราเรียง speed มาดีมันก็จะเรียงตามที่เรานั้น set up speed มานั่นแหละครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมทำการเคลียร์ลูกน้องไปนี่นี่ลิงดำลิงดำเออแล้วก็ไอ้พวกตัว damage ตัว ดี พี เอส อ่ะอย่าลืมปั้น crit rate ให้อยู่ราวๆโซน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปด้วยนะอย่างผมอ่ะแม่นางตัวปีศาจขาวนะครับปีศาจขาวผมก็ปั้น crit rate เจ็ดสิบ ขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของลิงดำผมผมก็ปั้น crit rate เจ็ดสิบ ขึ้นเหมือนกันส่วนตัว support อ่ะผมจะเน้นพวก speed แล้วก็แล้วแต่ค่าของแต่ละตัวนะอย่างบางตัวเนี่ยพวกสาย heal ใช่ไหมครับสาย heal เน้นเลือดก็จะเน้นแบบปั้นเลือดหนาๆไปเลยส่วนพวกสายที่แปะ debuff แปะ debuff อ่ะมันต้องมีค่าแบบโดนตีหรือค่าที่เรานั้นจะแปะ debuff ถ้าเกิดเรามีน้อยมันจะแปะ debuff ไม่ติดครับอันนี้ก็ต้องดันขึ้นมาประมาณแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้เลยจะได้มีโอกาสแปะติดสูงๆเนาะหรือว่าทำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นได้ก็จะดีมากๆครับโอเค อ่ะแล้วมอนกลับมาแล้วครับนี่มาตีบอสต่อเออเออบอสตัวนี้มันจะค่อนข้างน่ารำคาญ แต่ว่าค่าพลังมันสูงมากยิ่งเล่นแบบดาบหลังๆอ่ะโอ้แบบตึงๆครับผมยิ่งฟาร์มหาแบบไอ เขาเรียกว่าประดับหรือว่าไอตัว เสริม artifact หรือว่าไอ costume อะครับเออระดับสีทองอ่ะโอ้โหมันยิ่งไอ้นี่เลยนะมันยิ่งยิ่งบอกว่าตีบอสยากมากก็เลยต้องปรับตามสถานการณ์นะครับบางอย่างบอสไอเนี้ยมันไม่ค่อยตีอะไรเราเยอะผมก็เลยเลยแบบแบบเน้นแบบอัด damage ไปได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นบอสที่ตีเยอะผมจะปรับนะจะมีปรับแบบใส่แท้งเข้ามาเพิ่มหรือใส่ heal เข้ามาเพิ่มก็ได้ครับอ่านี่ก็สามารถที่จะผ่าน content เป็นที่เรียบร้อยซึ่งนี่แหละคือไอเดียที่ผมเล่นทั้งใน PVP และทั้งใน PVE ครับอ่าและนี่คือข้อมูลเทคนิคการจัดทีมทั้งหมดที่ผมนั้นได้รวบรวมข้อมูลมาแล้วก็ลอง test มาแล้วก็เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆครับถ้ามันเป็นไอเดียที่ดีไอเดียที่ work เนี่ยแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณชอบ way way นี้คุณจะไปลองเล่นตามผมก็ได้หรืออีกแบบนึงคุณสามารถเอาไปพลิกแพลงได้คือไม่จำเป็นต้องเล่นตามผมแบบเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกว่าไอ้ตำแหน่งไอ้ตัวที่สามอ่ะมันพลิกแพลงได้ถ้าเกิดสอง ดี พี เอส เราแรงพอใส่ตัว debuff เข้ามาเลยถ้าเกิดตัว เอ่อ DPS เรายิงแรงไม่พอก็ใส่ สาม ตัวก่อนนะครับ buff แล้วก็อัด damage สาม ตัว burst หรือว่าจะตีหมู่เพื่ออัดฝ่ายตรงข้ามเลยก็ได้เหมือนกันมันแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะเพราะว่าเทคนิค PVP อ่ะแต่ละคนก็จะมี มีกลยุทธ์ที่แตกต่างกัน อย่างที่ผมโดน combo ให้ดูก่อนหน้านี้เห็นป่าวว่าเขาเล่น speed ไวเลย set up ไวเปิดก่อนแล้วก็อัด damage หมู่ใส่ผมจนผมมาเกือบตายทั้งทีม ถ้าเกิดผมยืนไม่ไหวก็คือผมก็ตายไปแล้วเพื่อนๆจะเล่นเทคนิคแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าไอไอเรื่องที่แบบว่าหลายๆคนน่ะใช้เป็นเทคนิคเดียวกันก็คือเรื่องการเรียง speed ตัว support ต้องออกก่อนนะครับเพื่อให้ตัว DPS นั้นได้ประสิทธิภาพในการ buff แล้วก็อัดฝ่ายตรงข้ามได้เต็มที่นั่นเองอ่าในคลิปนี้ก็ข้อมูลเจาะลึกกันแบบครบถ้วนนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยสำหรับคนที่เฮ้ยอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะแล้วมาดูคลิปที่สองเลยสามารถที่ไปดูคลิปแรกก่อนได้นะครับเพราะคลิปแรกเนี่ยผมรีวิวโดยภาพรวมของเกมเกมนี้ให้แล้วคลิปนี้มันคือคลิปแบบเจาะลึกข้อมูลละแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมีอัปเดตข้อมูลต่างๆมาให้เรื่อยๆครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมไว้ได้เลยและไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณในทุกๆการรับชมในคลิปคลิปนี้และทุกๆการกดไลค์และทุกๆคอมเมนต์มากๆครับเจอกันใหม่บ๊ายบาย